ปู่บุญทัน องค์แม่ประถมบันเทิงศิลป์ องค์แม่บายศรี องค์พระแม่โพธิ์ศพ องค์พระแม่คงคา องค์พระแม่นางกวัก กุมารีกุมาลา องค์เทพไทยถวยเทพเทวา ครูบาอาจารย์ องค์พระธาตุขามแก่นศักดิ์สิทธิ์คู่บา รัตนตรัย108 พันประการ ขออัญเชิญเป็นประธานบุญให้กับมวลลูกหลานประถมบันเทิงศิลป์ในคืนนี้ เป็นพรรัตนวิเศษ เพศภัยอย่าได้มาก้ำกาย ชายหญิงของประถมบันเทิงศิลป์มีความปลอดภัยและปิติยินดีปรีดา ชินชรบัญชาบุรพเทวา 30 ทัศ สาธุสาธุสาธุ บารมีแม่บายศรีที่สูงศักดิ์ น้อมจงรักภักดีมีถวาย ยกบายศรีขอน้อมนบคบใจกาย เป็นความหมายคือเทิดทูนบุญแม่เรา ขออำนาจของแม่ที่ปกปัก มอบความรักความสุขใจสู่ลูกหลาน ให้มีสุขทั้งกายใจชั่วกาลนาน ขอวอนวานแม่บายศรีครั้งนี้เธอ
องค์แม่บายสีนี้เป็นพยานให้ชาวประชา แม่ผู้มีบุญญา และบารมีนี้อันสูงส่ง เชิญองค์แม่เจ้า ให้มาเข้าพิธียิ่งใหญ่ ลูกหลานทำการใด ขอให้มีชัย ในกาย บายสี โอเดสาวบ่แพ้ยามยกยางยายกายเจ้าบักคับบัวไผ่ ใส่งามคักแน่ องค์แม่บายสี มานี่เจ้านี่เอ่ยเอ่ยคำนำแพ้ ดูแลอรชรอ่อนซ่อนเจ้านี่เด อ่อนซ่อนเจ้านี่เด อีคิงหญิงพนามยามยกยางยายกายเจ้าเจ้าแม่นพองสีบารมีคักแน่ องค์แม่บายสี บุญมีคักหลายบุญมีคักหลายบุญมีคักหลาย บายสีนั้นท่านทำมาได้หุ่มห่อขอน้องสาวให้แม่เรียบร้อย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 อรชอยเจ้าแม่งดงามตามที่มีบายสีพรหมเทพเก็บมาเป็นหลักบารมี องค์แม่ ล้วนมี พิธี ในงาน ประสานจิต ตั้งกายบายสีเพื่อขอบุญและบารมี ขอเรื่องดีๆให้มี ขึ้นด้วย ผู้ใดสวยซ้ำนำบายสีขึ้นฟื้นทุกชีวิต ความสุขใจให้บังเกิดมีคนทั่วธานี ให้มี สุขแสน แดดเมื่อไว้สุขใจให้ลดเลือนทำสิ่งใดก็ให้สุขลาบเลือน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 ฟื้นขึ้นดังปาฏิหาริย์ความต้องการต่างคนต่างสุขให้สุขใจในการเฮือนี้ พึ่งบารมี องค์แม่ บายสี ประสานจิต ตั้งกายบายสีเพื่อขอบุญและบารมี ขอเรื่องดีๆให้มี ขึ้นด้วย ผู้ใดสวยซ้ำนำบายสีขึ้นฟื้นทุกชีวิต ความสุขใดให้บังเกิดมีคนทั่ว ธานี ให้มี สุขแสน แดดเมื่อไว้สุขใดให้ลดเลือนทำสิ่งใดก็ให้สุขลาบเลือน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 เลื่อนขึ้นดังปาฏิหาริย์ความต้องการต่างคนต่างสุขให้สุขใดในการเฮือนี้ พึ่งบารมี องค์แม่ บายสี
ขออำนาจศักดิ์สิทธิ์แม่บายศรี ให้ลูกมีความสุขเกษมสันต์ร่ำรวยทรัพย์มีเงินทองชั่วนิรันดร์ตราบชีวันให้ปกป้องคุ้มครองเอ่ย ศิลปินเหมือนแก่นขานนำอีสานด้วยเส้นทางวัฒนธรรมนำหันษา 66 ปีวงประถมสร้างสรรค์มาด้วยคำว่าสายบันเทิงเมืองหัวใจ